ครับก็สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้ก็เป็น episode ห้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของเหยี่ยวนกเขาชิคา นะครับ เริ่มต้นของการที่เราได้ ได้ถ่ายเหยี่ยวนกเขาชิคาต้องยอมรับว่า ถือว่าเราไปตอนไปถ่ายนกเหยี่ยวขาวเนี่ยไปถ่ายเหยี่ยวขาวเนี่ย เราเห็นนกเหยี่ยวเขาชิคาล่าเหยื่อที่ทุ่งนาพอดี แล้วเราใช้การพยายามเวลาในการตามหาประมาณเดือนเศษๆ แต่โชคดีครับ คือเราไปเจอที่บ้านลูกน้องพอดี คือหากันจนเจอว่าอยู่ที่บ้านลูกน้อง เราเจอรังมันเนี่ยสูงจากต้นไม้เนี่ยประมาณ แปด เมตรถึง เก้า เมตร แล้วอยู่ตรงระหว่างระหว่างง่ามง่ามกิ่งไม้ กิ่งไม้ที่มันแยกออกครับตรงเขาเรียกว่าง่ามมั้งถ้าไม่ผิดนะครับคราวนี้ลักษณะรังเนี่ยใกล้เคียงกับทั้งเหยี่ยวแดงเหยี่ยวขาว เที่ยวนี้อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่มันไข่ ฟองแรกนะครับ ไปเห็นตอนที่มันเป็นตัวแล้ว นะครับเราเราได้สมาชิกใหม่เข้ามาตอนเราเริ่มถ่ายเนี่ยเห็นได้สี่ตัว ลักษณะเราก็ไปนั่งเฝ้ากันเพื่อไปถ่ายรูปเหยี่ยวนกเขาชิคา แล้วก็ทำอัดวิดีโอดูพฤติกรรมเขาด้วยเนี่ยท่านสังเกตรอบถ้าท่านเจอรังเหยี่ยวนกเขาชิคา ท่านดูรอบได้นะครับประมาณสักไม่เกินจากจุดเป็นวงกลมนะครับ มองเหมือนเหมือน center รังเป็น center เนี่ย จากมุมนั้นไม่เกินห้าเมตรนะครับ แม่มันจะเฝ้าอยู่แถวนั้น แต่ที่แม่แม่มันเฝ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยท่านจะดูค่อนข้างยากเพราะตัวสีของเหยี่ยวนกเขาชิคาเนี่ย มันจะเฝ้าอยู่ไม่ห่างหรอกครับ มันจะเฝ้าอยู่แล้วก็จะสีคล้ายๆกับกิ่งไม้ ท่านต้องมองดีๆนะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนั้น นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตามไปเรื่อยไปดูว่าอ่ะมันมีสี่ตัว คราวนี้เราก็จะเห็นแม่เข้าถี่มาก เอามีมีเอาจิ้งเหลนก็มีเอาเอาหนอนก็มี เอางูเล็กก็มีนะครับลักษณะการกินคล้ายๆกัน แล้วมาสี่ตัว สี่ตัวเนี่ยเขาเขาจะมาเข้าบ่อยมาก ก็เหมือนกันครับ พอมาสี่ตัวการให้อาหารเนี่ยให้ได้ไม่เต็มที่ นะครับ ก็จะมีตัวใหญ่สองตัว ตัวเล็กอีกสองตัว แล้วหลังจากเราเฝ้าอยู่นานพักใหญ่ก็วิ่งเข้าวิ่งออกแม่จะทำงานค่อนข้างหนักหน่อย ทำงานค่อนข้างหนักมากนะครับ ก็เลยก็เลยเราแต่เราจะเห็นว่าการกินอาหารของลูกเนี่ยไม่เท่ากันแล้ว ซึ่งผมก็เดาว่าอาจจะมีปฏิกิริยาของการฆ่าทิ้งกันอีกแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องของของของวงจรชีวิตเขา ขณะเดียวกันท่านสังเกตดูเวลาแม่จะบินเข้ารังเนี่ย ลูกจะต้องกระเถิบออก เหมือนกับไปอยู่ตามกิ่งไม้นั้นรังมันจะเล็ก พอเราก็ตามถ่ายไปเรื่อย ตามถ่ายไปเรื่อยคราวนี้มีอยู่วันหนึ่ง เรากลับมาอีกครั้งเนี่ย เรามีมีมีสิ่งที่ผิดสังเกตคือ เราได้ยินเสียงร้องของแม่เขา นะครับ แล้วมีพ่อด้วย พ่อก็ร้องแล้วบินบินรอบอยู่แถวนั้น นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลยพอเราขึ้นไปดู ขึ้นไปเฝ้าดูแล้วด้วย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 กล้องเองเนี่ย เรากลายเป็นว่าเราเห็นลูกนกแค่สองตัว ซึ่งเป็นตัวค่อนข้างใหญ่ ใหญ่โตขึ้นแต่อีกสองตัวนี่ที่ตัวเล็กกว่าหายไป แล้วก็แต่ว่าแม่กับพ่อเนี่ยเขาร้องวนอยู่แถวนั้น แล้วก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ สิ่งที่ก็เลยก็เลยไปเดินดูกัน ปรากฏว่า ลูกนกสองตัวที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ยตกรังมา แล้วลักษณะคือรังที่มันรังที่มันเล็กแล้วลูกนกตัวที่มันใหญ่ นะครับสองตัวที่ใหญ่อีกตัวที่มันเล็กกลายเบียดกันไปมันตกรัง พอตกรังมาเราก็เลยตัดสินใจว่าตอนแรกว่าจะปีนเอากลับเข้ารัง เพราะว่ามันปีนถึงแต่ว่าก็ไม่อยากไปรบกวนเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอามาอนุบาลเอง ซึ่งการตัดสินใจอนุบาลนี้ต้องต้องบอกว่ามันไม่สามารถถ่ายทำได้เพราะการเอานกเอาเหยี่ยวตระกูลนี้มามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย นะครับหลังจากนั้นก็มาอนุบาล คราวนี้วิธีอนุบาลอนุบาลพวกนี้ครับเหยี่ยวเหยี่ยวนกเขาชีคาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับเหยี่ยวแดง นะครับพออนุบาลคือเราก็ผมก็เลือกที่จะใช้เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเหมือนเดิมแต่ว่าสุดท้ายกินเนื้อไก่ เขาชอบกินเนื้อไก่ก็เอาเนื้อไก่สดมาขณะเดียวกันก็ไปซื้อแคลเซียมแคลเซียมให้นกอะครับ แคลเซียมให้นกหมายความว่าไอ้นกสองตัวตัวเล็กที่ตกมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีอาการคือ ขาอ่อน นะครับสิ่งที่เพราะฉะนั้นก็เลยทำคือเราแคลเซียมคลุกกับไก่คลุกกับเนื้อไก่สดนะครับเลี้ยงอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับก็เลี้ยงดูเสร็จแล้วก็เราก็ปล่อยเขาไว้คราวนี้ผมใช้กรงหมาค่อนข้างใหญ่มาก แล้วให้เขาอยู่ข้างใน แล้วก็ให้อาหารให้ตลอดคราวนี้หลักการคล้ายๆกันกับเหยี่ยวเหยี่ยวแดงครับเหยี่ยวแดงเหยี่ยวขาวคือคล้ายกันคือเวลาเขาจะอืดเขาจะหันตูดออกแล้วก็อยู่ปิดปิดออกมาจะเป็นสีขาวๆมันเราได้ความรู้ว่าหนึ่งกลุ่มกลุ่มเหยี่ยวเนี่ยเหมือนกันหมดเลย นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เราก็เริ่มดูว่าเอ๊ะมันแข็งแรงพอไหมก็เลยผมก็เริ่มเอาเขียดเข้าไปให้เขียดนะครับตัวเล็กเข้าไปปรากฏว่าเขาเริ่มฉีกกินเองแปลว่าเขาไปหันเขาไปหันขาเขาบริหารเล็บกรงเล็บเขาซึ่งพอพร้อมแล้วได้เราก็เอากลับไปปล่อยที่รังที่เดิม คราวนี้ในในอันนี้เราจะข้ามต่อตอนนี้สิ่งที่เจอครับเราบริหารถึงตรงนี้แล้วเราดูแลเขาถึงตรงนี้คราวนี้พอกลับไปเราก็กลับไปถ่ายสองตัวถ้าจะสังเกตว่าตอนท้ายคลิปแล้วเนี่ยแม่จะวิ่งกลับเข้ามาแล้วไม่เห็นเหยี่ยว ลูกทั้งสองตัวลูกทั้งสองตัวเนี่ยที่มันไม่อยู่เพราะว่ามันออกจากรังไปแล้วครับคราวนี้สิ่งที่ไม่ได้ซึ่งเราไม่ได้คือ เราไม่ได้เอ่อ first flight ครั้งแรกในการบินของเขาแต่สิ่งที่แม่เขากลับเข้าไปเอามีรูปในวิดีโอครับเอาแม่กลับเข้าไปคือเขาก็พยายามไปดูลูกเขาแต่ลูกเขาก็จะวิ่งไปอยู่ข้างนอกเหมือนกับว่าเอาอาหารมาส่งแล้วกลับเข้ามานะครับก็มากินกัน แล้วก็ออกบินเข้าบินออกนะครับในช่วงแรกๆก็จะบินเข้าบินออกเท่าที่ผมเห็นนะครับเหมือนกับคล้ายๆกับเหยี่ยวขาวบินไปแล้วก็บินกลับมาเหมือนกัน ถ้าท่านท่านใดไม่ได้ดูคลิปเหยี่ยวขาวท่านลองไปดูแล้วจะเข้าใจพฤติกรรมคล้ายๆกันส่วนอีกสองตัวที่เหลือ นะครับหลังจากที่เราดูแลมันประมาณเดือนหนึ่งนะครับเราก็เอาไปปล่อยว่าระหว่างที่ปล่อยแล้วก็เราก็ปล่อยออกมันก็บินมันก็บินออกไปเกาะแล้วโชคดีครับเป็นข่าวดีคือแม่เขาก็บินมารับอันนี้เห็นกับตาเองแต่มันถ่ายไม่ทัน นะเพราะเราไปถึงเราตั้งใจถ่ายเปิดออกจากกรงซึ่งการทำการทำอนุบาลเองจริงๆมันผิดกฎหมายมันก็เสี่ยงแต่ว่า แต่สิ่งที่เราทำคือสุดท้ายเนี่ยเราได้ส่งกลับเข้าสู่ธรรมชาติครบทั้งสี่ตัวนะครับส่วนสองตัวก็โชคดีครับไปถึงเนี่ยพอปล่อยออกเนี่ยมันก็บินขึ้นไปเกาะต้นไม้แล้วเราก็แอบแอบอยู่แม่เขาก็มารับ episode นี้เราก็จะได้เห็นเรื่องของเหยี่ยวเขานกเหยี่ยวเขาชิคานะครับเหยี่ยวเขาชิคาเพราะฉะนั้นท่านท่านท่านก็ลองดูครับนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้อันหนึ่งซึ่งตระกูลเหยี่ยวเนี่ยมีอะไรที่มันคล้ายๆกัน นะครับส่วน episode หน้าเนี่ยเรายังผมยังเหลืออีกสามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกคือเราโชคดีครับที่เราได้เรื่องนกเขาจุกนะครับซึ่งเราเคยทำไปตอนคลิปแรกแล้วแต่คลิปนี้เราเห็นตั้งแต่ไข่จนเป็นจนเป็นตัวจนโตนะครับเราเรามีอาจจะค่อนข้างสมบูรณ์แบบหน่อยคลิปที่สองเราก็อีกคลิปหนึ่งก็จะมีเรื่องของนกกระเต็น นกกระเต็นซึ่งเราเราคิดเสมอว่านกกระเต็นเนี่ยมันจะต้องอยู่บนต้นไม้แต่ในข้อเท็จจริงมันอยู่ในรูครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง นะครับเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้เยอะมากเพราะนกกระเต็นเองเนี่ย ค่อนข้างเป็นนกที่ที่ค่อนข้างระวังตัวมากนะครับแล้วคลิปสุดท้ายเนี่ยก็เป็นนกของนกเอ่อนกตะขาบทุ่งนะครับนกตะขาบทุ่งนี่ก็ตามอยู่นานครับเห็นอยู่แต่ไม่มั่นใจนะครับแล้วสุดท้ายก็ได้แต่ก็ได้ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็พอให้ท่านท่านรู้เลยถ้าท่านติดตามท่านจะได้ว่าเออนกตะขาบทุ่งเนี่ยอยู่ยังไงนกกระเต็นรังเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าติดตาม episode ต่อๆไปนะครับอีกสัก สองสาม episode ก็จะหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะไป พยายามหานกอื่นๆมาให้อย่างตอนนี้ก็เริ่มได้นก เป็ดผีแล้วแต่ว่า ค่อนข้างอัดยากครับเดี๋ยวรอให้มันอยู่ในช่วงผสมพันธุ์ก่อน นะครับแล้วเผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ